อะไรมันมีอะไรอยู่ข้างใต้
เอ้า มันใหญ่มาก
สะพานกำลังจะพังแล้ว วิ่งหนีแล้ว
หน่วยระวังแรงระเบิดรับทราบ
อย่างพังหมดแล้ว มันกำลังตรงไปทางสยาม
เป้าหมายอยู่ตรงหน้า ยิง ทุกหน่วยเปิดฉากได้ เป้าหมายอยู่ตรงหน้า ยิง ต้นไปสั่งได้
พระเจ้าช่วย ยักษ์วัดแจ้งฟื้นขึ้นมาแล้ว
ยักษ์วัดแจ้งอย่าให้มันทำลายเมืองเราอีก
มือ
แม้เมืองจะบอบช้ำ แต่ความศรัทธายังไม่ดับ